สบายดี กับทักทายสบายดีพี่น้องเนาะ ทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเชโน Channel พี่น้อง วันนี้สายลมเองก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่ อ่า บ้านสวนนะพี่น้องเนาะบ้านสวนของอาริต้าสาวผมยาวพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้สายลมเองก็ฮอดทางแหว่แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาติดตามชมนำกันทางลงอ่าบ้านสวนของอาริต้าสาวผมยาวพี่น้อง อยู่ที่อ่าบ้านหยังก็บ้านน้ำมกช่อง เมืองหยังอาสะพังทองนะเนาะแขวงสะหวันนะเขตออกมาจากเซโนประมาณ สามสิบกว่ากิโลเมตรพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหาไทยอาไทยชวนมาถ่ายคลิปนำอาริต้านำมาอากอย เนาะอยู่ที่ปัดสวยแหละพี่น้องมีโอกาสเป็นโดนในมาแต่หนึ่งมาลินน้ำเพิ่นพี่น้อง มาถ่ายคลิปนำคนดังก็กระแสคนดังอะไรง่ายๆเพิ่นเนาะช่องสายลมก็ช่องน้อยๆเนาะ ช่องบ่ทันดังง่ายๆพี่น้องวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนำเพิ่น ขอ อยู่นำช่องของอากอยอาริต้าแหน่นิดหนึ่งเนาะแล้วก็อยู่นำอาไทยมาไทยคนดังนะดังกว่าสายลม ตอนนี้กำลังสิเดินทางลงไปอ่า บ้านสวนของอาริต้าพี่น้องเดี๋ยวเก็บภาพเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ อยู่ที่บ้านสวนของอาริต้าหลังจากว่าที่บ่ได้มาโดนพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางลงพี่น้อง ทางลงบ้านสวนของอาริต้าสาวผมยาวเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง รีวิวเส้นทางลงนำกันพี่น้อง ว่า บ่ได้มาโดนแล้ว สิเป็นจังใดเนาะเนาะ สำหรับบ้านสวนของน้องอาริต้าสาวผมยาวพี่น้องเนาะ ไปติดตามชมนำกันทุกคน ขี่ลงไปเลยพี่น้องเนาะ ขี่ลงไปเลยว่า ใครจะทำมาครับเออก็ดีนะครับว่ามายามนี้บ่แม่นยามฝน ทางเขาก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวทุกคนมีโอกาสได้เดินทางมาอีกเทื่อหนึ่ง สโลปเองก็มาประมาณจักเทื่อก็ สองเทื่อสามเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ น่าจะแม่นนะถ้าจื่อบ่ผิดนี่แหละสามเทื่อนี้ เทื่อนี้ก็สิมา เป็นเทื่อที่สามพี่น้อง นี่คือทางลงของอ่าบ้านสวน ของอาน้องอาริต้าสาวผมยาว มาหาไทยอยู่พี่พี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ มาก็เรียกว่านี้พี่น้องปึ๊บ มา นี่ เดี๋ยวมาแบบชิวๆเลยทุกคน ค่ำก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องเนาะ บรรยากาศวันนี้อากาศดี เดินมาดิน อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องอีกเมื่อหนึ่ง ว้าว มื่อนี้ก็มาเอ่อ
สบายดีสบายดีเผิ้งอากอย
มาลินมื่อนี้มาลินน้ำเบื่อกอยลินอาริต้าอยู่บ้านสวนพี่น้อง วันนี้มีโอกาสมาลิน
เฮาก็บังเอิญมาซะมาเฮ็ดอัน พระอาจารย์น่ะนะก็บ่เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดให้ไง
เฮ็ดแนวฟังอัดเสียงเรา
เอ อ
เสียงบ่ได้สมก็ได้ได้อยู่
มันได้อัดแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันอยู่บ่ได้
ข้อยฮู้เลยเด้
มันซับซ้อนแฮง
ข้อยเบิ่งแล้วข้อยเห็นแล้วข้อยจักแล้ว
ซับซ้อน
แต่ว่าบ่ได้
มันเป็นไฟล์อัน
มันเห็น
อันนั้นบ่
เป็นไฟล์เว็บ เวลาอัดจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม
เออ
ไปเบิ่งแล้วไปกดเบิ่งแล้วกดมั่วๆเบิ่ง บ่ได้เข้าใจ
มื่อนี้ก็อาไทยชวนมาลินพี่น้องมาลินนำบ้านอลิตาสาวผมยาวเพราะอาไทยเพิ่นก็มีโอกาสมาอันถ่ายคลิปลองโทรศัพท์ใหม่
มามาโทรศัพท์
มาอ้างโทรศัพท์น้องเพิ่นเด้ซื้อโทรศัพท์แล้วก็มาอ้างน้อง น้องอ้างอลันอ้างอลิตา
มาอ่างบ่อยู่ในค่ายให้ดอกค่ายไกลๆนอนไกล
เอออ้างนี่ เอออยู่ใกล้ๆจักผู้ชายทับกล้องอยู่ตัวเดียวไทยก็ได้
อาอาไทยเมื่อแล้วบ่
ไทยเมื่ออะไร
วันนี้วันนี้เจอมาน้องชายเพิ่นก็มาลินนำมัน
ๆเฮาก็พอดีมาบังเอิญเนาะ
เออเออมันก็เลยเจอเพิ่นมาลินนำอยู่ในนึงอยู่พี่น้อง ก็จะประมาณนั้น
บังเอิญมาแต่เช้าพุ่นแหละตั้งแต่สิบโมง
เอ อสิบโมงมันจะมา
เช้าเด้
จะเศร้า
เออ
เศร้าสำหรับเฮา
เช้าเด้เพราะว่าตื่น
เออบอกให้มันก็เศร้าแล้ว
ตื่นก็เจ็ดแปดโมงแล้วเด้
เออเออเออประมาณนั้น
เพื่อเดินทางมามันก็ไกลเติบนะ
เออมันไกลจักรักจากลาดมา
สามสิบปลาย
สามสิบปลายเนาะ น้องอาก็เป็นตำรวจทันไหนครับ
ไผ
สีน้อย
อากาศนีตะกอนเอาปิดคลิปกัน
เท้าอะไร
ยังบ่
สวยอยู่เลย
หน่อย
เนี่ยเป็นขายอัน กระเปียกตอนนาขาย
โอ้น้องเจ้าบ่นะ
นี่
เออ
น้องชาย
น้องแท้ๆเลย
น้องแท้ผู้ที่สอง
คือกันผู้ชายผู้หญิง
คืออะไร
แต่บุคือบันไดผู้ชาย ผู้ชาย
บ่คือกัน
อยู่ตลาดขาย
ในเมืองบ่ฮู้เลยบ่คุณคือไผบ่คุณเลย
อืม
ก็คืออยู่ก็ขายคือกัน
คือคล้ายๆอยู่เนาะ
บ่ขนาดน้องมันต้องคล้ายมันต้องคือ
แต่เราเคยไปบ่ท่านเคยไป
น้องเจ้าบอกคิดว่าอายเจ้าเนาะ
เนาะน้องชาย ไปนอนห้องหมอคันยังมันเนาะเป็นนางมาอ้ายไปเผา
ไอหนึ่งไอสองอยู่แถวนะ
ไปว่าเจ้าหนุ่มได้เนาะ
เอออ้ายเพิ่นยังหน้าหนุ่มกว่าเขานิดนึงอ้ายบ่ได้สูบยาสูบหยังเลย
เราคนเชโน่คือเจ้า
เนี่ย
จะโน่ให้แล้วไปได้ยังไงหั่น
เออ เห็นอยู่ดอกเราแก่เสือกินเบียร์กินเหล้าแถวนะ
เอออุ๊ยแตะกอนรถเจืองหันกินนักกว่านี้ได้ รถเจืออะไรกันแล้วเผาพอนะ
น้องจะกินนักกว่าอ้าย
เมียหาตามอยู่
อืม อืม
ปานนั้นปานพ่อเฮา
หาเอาเสือมาให้
พ่อเฮาคือกันบ่ได้สูบยากับบ่ได้เฮาปานใด มันน้องเราสูบหลายโพด ฮะ
นี่ก็กินนั่นนะพี่น้องซาโอชิอะไรแบบนั้นอยู่ไหนเนาะ
มาเลย อุตส่าห์เสื่องมาเฉย
เออผู้เฒ่า
เสื่องกินวะ เสื่องกินยังมาอยู่
เด้ไป
วายเอามาไปกวดแล้วเห็ดป้อเบิด
เจอมานี่นะครับเนาะ
กวดใหญ่กว่านี้
โอน
ข่อยแน่มึงหน้า
เอาอะไรนี่จ้า
ข่อยแน่มึงหน้าคุณนะ เอ้ามันยังไงเนี่ย
เฮ็ดหยังน่ะกลางวันแสกๆ
เอาไปเลยแม่
อีสั่ง
กลางวันแสกๆยา
จึงเลย
ดึงออกแล้วนะตังหูนะ
อย่าเลย
มือแดงมือหนึ่งขาดอะไรไปอ่ะ
โอ้ไม่กับปั่น ไปเองเนี่ยกูจะบอกให้ พืชมันไม่ดีเราได้กู
บ่เชื่อดอกจะสิกล้า
อย่าอยู่แย่นะ
คันอ้ายนี่เฮ็ดอีหลีเด้ออันนี้
เนี่ยเมื่อมันหนาไปบุกเราเดือนอยู่ให้เราพิดกับเมีย
สิผิดเดี๋ยวจะเบิ่งแล้วนะ
มือนะเขาสิเขาสิว่าว่าผู้สาวไอ้ไทยเอาผู้สาวไปเย็นเบียร์อยู่สวน
โอ้
เราสิถามว่างามอยู่บ่ว่าขี้ได้ก็ค่อยเว้าได้บ่
เนี่ย
มาใกล้ๆที่ถ่ายนะมันบ่ได้ยินเสียงว่ะ
เอ้าก็เออบ่ได้ยินกันจ้าเห็นภาพเอาสี่ห้าคนแล้วเด้
แน่นอน
ตอนนี้น้องน้องอลิต้ามาเลยทุกคน
อ้าว
มันมีเงินเลยแต่เห็น
มันขึ้นมาหลายเลย
ผมบอกเลยว่าจะถ่ายตอนไหน
นี่บัญชีขึ้นมาดันชิว
กดอะไรก็ว่าบ่ได้ตัดเอาเลยล่ะ
อ่ะคือคือความจริงใช้
เออจัดเอาจัดเอา
บี เอ
เยี่ยม
การ
ดันชิว
การสิวการซิว
วันนี้บรรยากาศดีเลยพี่น้องบรรยากาศมาดินสวนบ้านบ้านสวนน้องอลิตานะ เดือดบ่
ไม่ได้แล้วสำนี้โอ้ยสิเป็นหยังสิเหลื่อมเริ่มยัง
มาเธอที่เขาได้แล้ว
แต่มาเธอที่เธอเธอนี่เป็นเธอที่สามไอ้เจอได้
สาม
นะนั่นน่ะ
เพิ่นว่าสิเอาเป็ดมามาเถอะนะนะเป็ดเพิ่นก็เรามาก็หลายหนึง
เป็นยังน้อยอยู่กำลังเลี้ยง
เราจะเอามาแต่
ให้ได้ว่าเรายังว่าเราสิเอามาเจ้าสั
ยัง
อ้ายก็ว่าสิเอามากันบ่แม่นสิบ่เอามา
ไอ้ไงอะมา
บ่แต่เราเคยเอามาในเธอหนึ่งนะ
ที่ดินกับ มัน
ของอ้ายนี่เอามาสุนะ
บ่
หาบอกว่าเราเอามาซื่อ
ไม่ใช่มาอีกนี่ มาทางมาอีก
หืม
ๆแต่แต่ของอ้ายเนี่ยบ่จักบอก
กำลังเลี้ยงกำลังเลี้ยงเลยถ่ายคลิปเบิ่งแต่
ใหญ่สำได้ละ
เดี๋ยวมาจะน้ำตายก่อนนะ
อากระบอก
มันสิเข้า เราถ่ายคลิป
ตั้งบริจาคคุ
จำผิด
ลืม
อย่าให้เมียแม่
I am sorry
ขอโทษเมียเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
No ค่ะขอโทษ
เอาแบบจริงใจเด้
ก็จิตใจเลยว่ะ
ตัวปาก
จะมักจะมักฉบับแบบเฮ้ยขอโทษเด้เฮ้ยจะมักบ่ไปเนี่ย
อืมมากตรงแบบนี้
มู มักแบบตอแหลนะจ๊ะเนาะ
อันนี้ก็คือกัน
มักเข้าไปนี่
ว่ายังว่าว่าตั้งแต่เจ้ากระแทะใช่ตั้งแต่
มาถึงบ้านเราแล้ว
เจ้า
เราบ่ได้เกิด
สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องอาไทย Channel เนาะ
แมน
ใช่จ้ะเจ้าของช่องอยู่ใช่
ใส่ลมพี่ครับ
เจ้าของช่องก็มิดอยู่วะ
เอาไม่ใช่สกิปต์ให้นะ
ไป
เออ
เด้ ใช่เอาบอกว่าแหละ
ก็บอกมันตอนมันนอนมันไม่ได้สนใจ
อาริสก็อยู่นี่วะ ได้ร้อยห้าได้ร้อยห้าได้กี่นี่
เห็นขนาด
วันนี้มีโอกาสไปเรียนละครได้พี่น้องเลย คนดังเฮา น้องชาย
นั่นไหม
ยัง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 ไม่ ไปเนี่ยครับ
มันเบิดก็เด้อเขาสิบอกให้
เออเพื่อนเราก็ยากไป
เนี่ยเครียดแล้วเจ้า
ตอนนั้นเขาจะไปขี่เรือพี่น้อง
ลองขี่เบิ้งเลย
เออเขาจะพาขี่เรืออันเรือนี่ก็คือแคนู
แคนยู
แคนูเออจะไปเรือแคนูพี่น้อง มามีโอกาสมาบ้านสวนน้องอาริตาแล้วก็ลิ้น พายเรือก่อน
ฮะ
จากอันนั้น
ยัง
สิพาพายเรือหนึ่งก็ไทยแล้วก็น้องอะไร
เราเอาแล้ววะ
ก็อากอยสิพายน้ำมันบ่
โอ้ยเอารถเจ้าก็สินั่งเบิ่ง
เออ เป็นกำลังใจไอ้ได้อจ้ะเด้อที่เธอก็ได้แล้ว
สินั่งเบิ่งอยู่จ้ะ
จะมาได้พี่น้องเนาะมันนี่ก็ได้ตอนนี้แหละจะได้ติดตามต่อคลิปต่อไปเนาะ
กินเหล้า กินเหล้าเพราะคันย่างเหลือเอาเหลือก็แล้วไป
สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้จบเลยพี่น้อง
ป้ามาหาจบเลย
อ่าถ่ายกินกี่ได้กันมีโดนเติบต่อได้ได้แต่ว่าก็เลยได้ถึง
เป็นไทยมาแล้วเด้
บ่แม่นสิเฮ็ดคลิปหนึ่งคลิปสองเนาะ
เออเอาต่อ
ไปเช็ดคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามเนาะมือเดียว
เอ้าเราก็โดดๆมาเทื่อหนึ่งเด้
เออเอาหยอก
มันบ่มีคลิปสมองลงไหน
แซะเด้แซะเด้
ถ่ายไหวแล้วแหละเรา
ยังมาเสียยังมาเกิน
เดี๋ยวโดนให้มาถ่ายน้องชายทีนึงไป
โอ้สหกที่ได้ร้อยเช้าได้ก็ยังคุ้มค่าอยู่
ทาง
เนี่ย
เดี๋ยวคลิปต่อไปไปชมอยู่วันเขาไป
คลิปลงกินนี่
เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปด้นเลยนะตั้งแต่ผู้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
ถ่ายที่ละ ว่า
บ่มี energy บ่
ถ่ายก็พอประมาณ
อืม
คนบ่อยากเบิ่งแล้วเฮาก็
เดี๋ยวคลิปต่อไปไปไปเจอกันฮะ
บ่ดังเลย
นะพี่น้องนะ
อืม
คลิปต่อไปไปเจอกันอยู่เฮือแคนูอยู่ที่บ้านน้องอลันน้องอลิตานะพี่น้องนะ
โอ้เอาไว้ป้องเงินซะสัญญามันเบิด
สำหรับคลิปนี้จบกันพี่น้องจักนาทีเลยเชียว
นี่
สี่เลย
อาชีอาชีก่อนอาชีเนี่ยอาชีพอก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ
โอเค เราก็พบกันในมื้อหน้าเนาะทุกคน
คลิปหน้าคลิปหน้า
เออมันคิดว่ามื้อหน้า
เอาขี่ก่อนแต่ว่าเออขี่คลิปใหม่
ชีหรือคลิปใหม่เลยคลิปนี้คลิปที่สอง
ก็จะคลิปใหม่ได้
อ่ะ กดหยุดได้ไหม ไม่หยุดเลยเลยถ่ายคลิปไม่ได้
บ่ได้ก็ เอามึงก็ตัดเอาเลย
ถ่ายกันเลยเราถ่ายถ่าย
โอ้ ย
สมมติเราถ่ายไปเลยเราสมมติเราถ่าย
เออถ่ายอยู่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุด
เอออ่ะเขาก็